มา วันนี้เป็นวันที่16ปกติหวยออก16นะแต่ทำไมมันเคลื่อนไปเป็น17นะลุงเนาะ
ครับปู่
คือมันเคลื่อนเพราะว่ามันมีความจำเป็น เป็นยังคือจำเป็นเพราะว่ามันเป็นวันสำคัญวันสำคัญก็เคลื่อนเนาะเรื่อง
ครับปู่
นี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนนะลูกนะ แม่จะเลยเคยออก16มันก็ยังเลื่อนไปเป็น17มันบ่เรื่อง
ครับปู่
เรายังไม่แน่นอนกับชีวิตรายวันของมนุษย์มนาเนาะ
ครับ
มนุษย์มนาของกาของไก่ มาหลายอย่างหนังกากับไก่มาเรื่องทุก โอ้พวกมักตีกับมักตีเรื่อง
กากะเก้า
ว่างั้นก็ได้เลย
กากะเก้าติปู่
โอ้ไม่เรื่องเลยมั้ง
<laughs>
มนุษย์มนากับกากับไก่ วันนี้เป็นวันที่16หมดมื้อแล้วก็หมดเวร แต่ทำยังไงหัวรัฐบาลไทยถึงไม่ออกวันที่16มันไปเลื่อนทำไมถึงวันที่17เลื่อนมันก็ออกคือเก่านั่นแหละเรื่อง
ครับปู่
ไม่ว่า บ่มา16มันก็17คือเก่านั่นแหละจะไปร่ำเรื่อร่ำได้ร่ำไรวันน้ำบ้านมัน
ครับปู่
จะเครียดหยังก็เครียดฉันตัวบอกเครียดจะเครียดหยังมันก็เครียดบอกแล้วมันก็บ่ฟังความพอหรือ มันหัวด้านอยู่พูดก็บอกเครียด เนาะ
ครับ
วันนี้ได้เจรจากับลูกกับร้านวันนี้ลูกร้านได้นิมนต์มาถ้าไม่พูดก็ไม่ได้ แต่นิมนต์ปู่ตามานั่งสมาธิคงไม่ใช่เนาะเนาะเพราะพ่อยังไม่บวชนะ <laughs> ทุกรำคาญปู่ตาว่าค่ะผู้เราคนบอกความพอเรื่อง ว่ามันยัง บักยืมตั้งกล้องถึงเบ้าว่าฉัน มันเอาความเบามาแต่ใส่ว่าฉันไม่ว่ามันคุณเรื่อง
ครับ
เพราะว่าปูบอกว่าจังมาเก่าเราผู้เฒ่าผู้แก่ คือกากกินน้ำขามันก็ว่ามันคือไปออกมาลูกกูคุยเดี๋ยวมันเกิดเรื่องมันคืออาวุธรับเข้าไปกัน ก็อยากพูดนะเรื่อง
ครับปู่
มันเอาเรื่องมาเว่าเขาทางเรื่องเขาว่าขวัญพ่อน่ะมึงรู้เรื่อง
ครับ
ลูกหลานพ่อฮักพ่อถือใจจังเฮ้ยจะมากล่าวว่าให้พ่อมาเรื่อง ใครลูกหลานพ่ออย่างนี้บ่ได้เรื่องเนี่ย อย่าให้เขาอย่างนี้นะ ว่าจะยืมตั้งกล้องขึ้นกับเขียนบอกเออว่าฉันกับอีแตงโมว่าฉันเขาว่าเขาอีของเลย เขาบอกว่าคุ้มแตงโม
แต่ดาราบ่เกินจังซี่ล่ะปู่
บ่
ครับ
อีแตงโมขายเหี่ย กับบอกยืมปากกว้าง บอกแค่อื่นนะมึงจะหัวกูคืออยากบอกเสืออื่นได้ มึงเบี้ยปากกว้างเลยเขาว่า กับเขียนบอกเออก็จังมันยังว่าว่า บาดนี้เนื้อมันปูตามาปูตาเขาเอาแต่มันเบานั่นเขาบอกว่ามันมึงรู้เรื่อง มันเบาเรื่องมันเบาตั้งแต่ ตรงหมดจนคนมันออกว่าไง มันบ่เบิ่งหยังจีว่ามันว่าให้พ่อ กับอีมันว่าให้พ่อ มันว่ามันพ่อกับว่าอีเนาะ แต่ว่าพ่อกับบ่ซื้อเรียกบ่เสียใจกับเรื่อง
ครับปู่
ว่ากระจำเขา แต่ว่าพอมาเราคือลูกหลานฟังคือ อยากเขาบอกหูจักว่าปูตาหูน่ะนะ พ่อกระตุ้นเขาเลยให้ขีกัดขีงามขาเขาเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
คือจะไปเป้ามุ่งจะไปหาหมอหมอบอกเชื่อไปเด้อ ก็คือไปลงนะอย่าง กาไปเรียนขนาดคุณหมอเป็นอานะ ตรวจเอาผู้รับก็เป็นทาแล้วลูกเด้อ
เสียอยากเป็นอาจารย์คืออะไรปู่
โบเช่า อุมาบุกุกูอยากได้คือเช่าเนี่ย คือมาเสียโรคไปติดเขานั่นก็ไปหาเธอเด้อ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
วันที่16ย่างเข้ามาเยือนบาทนี้วันที่17ผัดหวยออกบาท ลูกหลานว่าคือกันใหญ่อีพอเงินกับมือเดี๋ยวนี้ส่วนตัวมอไก่ หวยรัฐบาลใช้ไปดึงมาเมื่อเลยอีพอ16 17 18 19ที่อีพอว่าผู้ขาดึงเมื่อแล้วว่ากัน วันนี้พ่อถือว่าตัวใดอีกว่ากันว่าเรื่อง
ครับ
เขาถามมาพ่อก็ได้ติดต่อไปเรื่อง
ครับปู่
ลูกร้านที่ดึงมาแล้วนะลูกเนาะ มือ16 17แล้วก็18แล้วก็19เนาะ
ครับปู่
แล้วก็กราบพ่อว่าใช่ พอมือตัวอื่นหรือบอกว่าฉันเขาถามเรื่องว่า ตัวที่พ่อบอกเรื่องนี้มันบ่มือขายเลยหรือพ่อว่ากัน แม่อีกบ่มือขายเมื่อแล้ว ตัวพ่อว่าน่ะเรื่อง
ครับปู่
นี่แหละพ่อก็เรียกว่า ขั้นเบาตัวเดียวมันคือได้รู้สึก แม่นบ่เรื่อง
ครับปู่
ขนาดว่าไรตัวนั้นคือบ่ได้รู้คือเฮ็ดจังได บาดนี้ช่วงนี้พอว่ามันดังเดี๋ยวพอมันคือออกรู้สึกว่า งวดนี้เรื่องดังออกไม่เรื่อง
เลขดังบอกมาปู
แม่ ชุ่มดังๆเสียกออกไม่เรื่อง
ครับ
ปกติบ่ออกนะ แต่งวดนี้เขาให้ออกหวยดัง หวยดังหวยดีหวยเด่น คนไหนซื้อได้ก็ได้คนไหนซื้อไม่ได้ก็ต้องอดเพราะว่ามันออกเลขดังเรื่อง
ครับปู
ออกเลขดังดังก้องทั่วปัตตภีเลย สำหรับปู่ตาที่พูดมาถูกทักตัวหรือยัง
<laughs>
อย่ามาก็เขาขายถึงว่าปากเสียอื่น พอเช่าบอกคำหนึ่งยังไม่อยากจะเงินว่าใช่ ลูกหลานมันกำลังแข่งใจเรื่อง
ครับปู
เอาก็ไม่เป็นไร สำหรับงวดพรุ่งนี้วันที่17 มค 2567เนาะชงไทยปีเก่าตอนรับปีใหม่ผู้ใดก็จะพบสิ่งใหม่ๆในชีวิตพ่อก็จะมีรางวัล ให้ลูกหลานแบบรวมเพศรวมขังลูกล้อบ่ใจคือใจดับปานนั้นก็ขึ้นว่ากระได
ครับปู
ก็คือให้ เขาเจ้าว่า พ่อเอาแค่สองขาแค่เป็นอย่างขาเดียวมันบ่พ่อใช่หนึ่งว่าใช่มันเปลืองเลยว่าใช่ เอาสองขาพ่อก็ถือสองขาเลย
ครับปู
เขาบนเขาล่างไปรวดไปจะ
สาธุสาธุปู
เรื่องนี้เราเป็นยังแต่ว่าเรื่องพ่อไปจะขี้เดียดอยู่
มันเข้าบนเข้าล่างที่ปู
แม่เยี่ยม
สาธุสาธุครับ
เขาข้ากันเพิ่งไปจะขี้เดียดอยู่
สาธุปู
เมื่อจะพอโอ้เมื่อจะพอเรื่องเด้อ
ครับ
พ่อก็จะไปรีรู้ใจ
<laughs>
พ่อรีให้ยังพ่อ คืออยากเรียกมันออกคักไงเรื่อง
ขี้เดียเลขมันออกคักเนาะปู
บ่เกิดกลัว มาคุยคักเนาะ
โอ้มาฟันธงคักเด้อปูวัน
คุยว่าออก ฟันช่วงบอกว่าเกิดกลัว
ครับ
มันฟันตัวใดเรื่อง
ฟันเจ็ดกับฟันสามปู
เจ็ดบ่
ครับ
ฟันเจ็ด ฟันเจ็ด ฟันเจ็ดบ่ขาด ฟันขาสามมือขาดเรื่อง
ครับสามนี่ขาด
ฟันสามขาด ขาดตุ๊ดๆนะเรื่อง
ครับ
ขาดแบบว่ามือเหลือได้เลยเนาะ แต่ว่าเกิดหนึ่งยังถือข้างเลยบอกว่า บ่เกิดกว่ามากะมา โอ้มันหูจักน้องย่ำเลยมันบอกถึงมันเสียมากเนาะ
อืม
ย่ำเลยบอกว่าคือผมมันไปรีรู้เรื่องเขา มันไปฝากเมื่อคู่มาเบาถึง
<laughs>
บัดนี้หูจักขั้วเนาะถ้าพ่อมันได้เป็นเสียเนาะ
ครับปู
มันเรารู้ว่าเรื่องมันคือเขามันเสียมาเบามาหวนมาเรื่อง
เลขเสียจวนเขาที่ปู
เข้าทะเลว่าเขาจังไรเกิดน่ะ
ครับปู
มันฟันเจ็บมันบอกฟันบ่ขาดแต่ว่าถามขาดขอร้อง
ครับ
ถามว่ามือเกิดหรือไม่งวดนี้ มือแค่แน่นอนเราบอกเกิดจวน มือแค่แน่นอนสำหรับปูตามืออะไรมือชุดแค่แน่นอนคือกันเรื่อง
เอาไปร่วมกันได้ป่ปู
ก็เดี๋ยวจะคือเฮ็ดกูที่เอาไปไว้คนละหมองก็เดี๋ยวแค่เขาใจก็เฮ็ดกู คือไปซื้อชุดตัวเดียวก็ไปซื้อไป ใครจะไปซื้อเก็ตตัวเดียวก็ไปซื้อแค่ตัวมันเปิดจะได้ซื้อเงี้ยซื้อข้างว่าล่ะ
บ่ครับ
แยกกัน มันบ่มันแยกกันเข้าดูเด้อ แยกหมู่เข้าตาย มันต้องรวมกันค่อยจะอยู่เนาะแยกหมู่เราก็ตายคือเยี่ยม
ครับปู
เรื่องนั้นกับมืองูกันไหม มันบ่ได้
ครับ
นั่นว่าจะถุงงูเป็นงูสิเพราะฉะนั้น บ่ได้ถึงเมื่อคู่ก็คู่หาเจ็ดศูนย์คือหยังกูว่ามืองูว่าแข่งเยี่ยม
<laughs>
ตีใช้งูอีกแล้วได้เยี่ยมบ้าน
ครับ
เดี๋ยวแกเด้อกับเขาตีเอาเนาะผัดคือว่าพวกหายได้สูงอ่ะ มันแยกกันมันกระจายกันตัวเนาะ
ครับแยกกันตายมันบ่ปูมันเนี่ย
ขั้นแยกกันห้องกายเถื่อนเนี่ยนอน
ขันมีหมู่นี่คือรอดมันบ่ปู
มือหมูมันกระโดดหัว ผู้ใดคือไปผู้เดียวเนาะ ขั้นเขานี่กระจายถึงมือขั้นมือหมูก็ยังไม่ผู้ชอยได้อยู่
บ่แม่น
แม่นบอก ถูกต้องไหม
งวด นี้หมู่บ่มีกินบ่ปู หมู่แม่นหมู่กินซื่อๆปู
ตั้งแต่เขาว่าให้โคกกับหมูมันบอกมันจะหมูงวนนี่โคกหมูแค่เรื่อง
ครับ
ถือไม้เราเรื่อง
ครับปู
มือหมูไหวมันจะบ่เขียวขนาด
ครับปู
เข้าใจโอเคจบข่าว บอกไปนี่ยังไม่รู้เอาหรือว่า
ปู่รวมกันเราอยู่เหรอครับงวดนี้
พูดขนาดนี้เมื่อครูยังไม่สนใจเลยบักเคยอื่นก็ไม่เอา ขนาดพูดขนาดนี้นะ มันยังอยากเรียกงูดูบักเคยอื่น อันนี้ผ่านมาทางแตงโมนางกัญญาณัทแคปเปอร์ขอแก้บนด้วยพ่วงมาได้เก่าพ่วงเนาะพ่วงมาได้ ถวายอีโพ1,019 บาทพร้อมขอบ่งโตจะไปใช้อื่นไป โอ้ยอยากกลับเมืองไทย
ค่ะปู่
เร็วๆนี่ มืออื่น มันบ่ทันเด้อมืออื่น มันก็กลับก็กลับตัวผู้ใดถือว่า บ่มือค่าเครื่องบินว่าท่านเอิ้ม
ครับปู
อ้าวถ้าไม่มือค่าเครื่องบินพ่อก็จะให้จะกลับหรือบ่ใครอยากกลับพ่อให้นะ ให้19 บาทนะลูกนะ ค่าเครื่องบิน19 19แล้วก็19นะลูกนะ ให้จะกลับมาเมืองไทยเอานางกัญญาณัทแคปเปอร์เอามือถูกมือหลับมือถูกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ นางราคาเครื่องบินบ่แพงหรอกลูก
ครับปู
เขามือเครื่องกราดนะค่าเครื่องบิน อันนี้ก็คือผ่านมาท่านของยืมนายอรุณ ชุโรรัม
สุโลลัง
นางกองกุลชุโรรัมถวายองค์ครูจ่าเนาะ พร้อมกับโอ้มีคุณครู่ฟองบอกมาขอก่อไก่ก่อกานางกาญจนาคำพักยื้อ
ไก่กอกา
ถวายครูจ่าให้ตื้อให้จ้าพร้อมหรือพอนางนักขณาวะดือคู่นึคม ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ มึงจะสิหนาเยอะอยู่
ครับปู
อันนี้นางมาถึงมาปูถ่ายพร้อมกับนายพิพัฒน์นายสุภกรพร้อมเพื่อนบ้าน16นั่นแหละมันดูได้นะ
สิ
ท่านว่ามือมูมันดูบ่ได้ก็ยังว่าง่ายเรื่อง
กัน กันมีโมอยู่บ่ได้บ่ปู
อันนั้นพร้อมเพื่อนนั่นน่ะเห็นว่าพร้อมเพื่อนบ้านน่ะมันก็เอิ้นงูว่าทางเพื่อนบ้านนั่น
ครับปู
ยืมมาฝึกมาหนาถึง16คน
ครับปู
แยกกันแล้วก็ไม่ได้อยู่ใช่แยกหมูแล้วก็ตาย เนาะ ให้นางมาถึงมาปูไข่ร่วมบุญมากับเพื่อน กับหมู่น่ะลูก
ครับปู
ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึ่งๆก็ด้วยคือยังขั้นแยกมันคือเฮ็ดได้รู้ถือเรื่องเฮ็ดงาน
บ่ได้แล้วครับ
มันต้องร่วมหมู่กันด้วยแล้วปืนตาย คือยังก็ต้องมือหมู่มือฝูงมือเพื่อนมือฝูงกันตัว อันนี้เอฟคือผ่านมาทางห้องเฮมมาเฮม
ครับปู
หมู่บ้านพ่อให้โอกาสเขียนคือกับเริ่ม
ครับ
โอ้หลายผู้หลายคนหลายคือเขียนเรียงงามเนาะ หลายราคาผมก็เลยยืมหลายบาทด้วยเลย
ครับปู
ให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะทุกคนถือรวมบุญมาก มืออื่นให้เบิกบุญได้ทุกคนเป๊ะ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 เด้อลูกเด้อเอาให้มันได้แล้วมันก็ให้พ่อบ่ะ
สาธุสาธุครับปู
อันนี้นางรังสินา ตลาดก็เลยยืม รังสินา
ครับ โอ้จัก
<laughs> ปู่รู้จักดิ
ปู ปูจักตลาดรัตนาดิ
พ่อจ๋าจะเนี่ยเขาไปซื้อผักเผาคือพ่ออยู่ตลาด ตลาดรังสินาบ่มึง
ตลาดเมืองท่องปู
อันนี้รังสินา
เนาะ
นั่นคือกูติดตามบ่ยืมพูดจังไง
บ่แห้ง
โอ้รัตนานั่นสกุลติดตามครับ
รังสินาติดตามลูกได้กลับจากต่างประเทศจะมาคารวะปู่เลี้ยงนะคะว่าขันว่า
กั้นบ่อยู่
ครับ
วันนี้จะไปตั้งประเทศตัวอิสราเอล
อิสราเอล
อิสราเอลบ่ลืม
อิสราเอลครับ
โอ้ว่ามันเอวมือ ขอพรได้พ่อมาให้ อีนั่งหลามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าเรื่องร่างสีหน้าเด้อมาโขกไม้รำด้วยขอให้ถูกหวยพรุ่งนี้17เด้อลูกเด้อ เอาหางมือก็ได้ พร้อมกับพวงมาหลอกมาอะไรด้วย อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโม ร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องน้ำคือพอ อันนี้นอทบบางอ่อนมาสอนนายได้อีกตนได้อีกตน ได้อีก นามสกุลบ่ต้องเพราะว่าบ่มักผัวนามสกุลก็บ่เอาน้ำเขา นอกขอรวมข้อ อันนี้นางปราณีเบกีรอนคุณนับสกุลเพิ่มอ่านออกเด้อภาษาอังกฤษอะไร บ่ได้ สิได้คือบ่เคยเอาใกล้เรียกออกเด้อนามสกุลอ่านบ่ได้เนาะ อ้าวให้ลูกร้านชื่อรวบมามือโคกมือราบมือโคกมือมาเงี้ยเงี้ย
ครับ
น้องฟ้าปืนนี่มันปืนกันได้เขียวจากวงนี่
แขวปูบ่ครับ
มันอยากฟาวออกมือมันเข่าหมุน
ครับ
อยากใช้ฟันปลอมมือ
ปูอีกไรฟันปลอม
ผู้ใดคือเฮ็ดเขียวหางอ แขวนะเริ่ม
ครับ
แขวปกติมือจะเหลี่ยมเริ่ม
32ครับ
แขวพ่อกับวงมาเริ่ม
ร่อนออกจากเหลี่ยมปู
คือหกมาเริ่ม
16เหลี่ยมสาธุสาธุปู
โอ้ยรวมออกคือหกรวมออกคือหกไป ขาพวกมันเว่าฟาวมาเริ่มโอ้ขาฟังก็เริ่มเด้อ
ครับปู ครับ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
คือผูกบัวคือผูกปืนเท่าไหร่ ปืนเท่าไหร่
32ครับ
32ครับปู
คือก็มองว่าบัตร แค่หนึ่งก็อ่านบ่ออก คือผ่านมาทางข้องแตงโม นางพึงนภามาเงื้อ เป็นยังแฟนเป็นยังอื่นกว่าแฟนหนูฝันก็คืองานน้ำปูจ่า ไปให้ปูจ่ารอบ่ฝันถึง พอเมื่อคู่ใช้คู่สีขาวโอ้ยมาคู่กับใช้เมื่อคู่นั่นนะ ก็เลยมาบอกคู่อีพอฟังว่าค่ะฝันถึงอีพอว่าค่ะ แล้วเป็นยังบ่ายลูกกราบสาธุว่าท่านเรื่อง
ครับปู
ฝันแล้วก็เรื่องแต่ตัวพ่อบอกเลยเขาบอกกันเลยไปฝันก็ได้เนาะ อ้าวให้นางเพ็ญนภามาเงื้อมือโคกมือรามือโคกมือไม้ไฟคือปูกาโคตรถึงมือโคกแอดบอก เขานั่นละฝันถึงมือคู่กับมือโคก แต่ว่าฝันถึงยืมจากผู้อายุแล้ว
ครับ
ยืมมันบอกเลยหลายตัว มันเหมือนเรื่องหลาย บอกแค่อื่นว่า เขาเพิ่งฝันถึงบอกแค่อื่นก็ช่วย เรื่องมันคาว่าลูก ขั้นฝันถึงปูใจละโชคเนาะโชค แม่ชมทวินผูแม่น้ำค่ะชมข้างบุญอ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้ถึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้นางชาลิช้าง